สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มาพบกับทางช่องของคนเกษตรจชตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ FC นะครับที่ ได้ขอคำแนะนำมา เรื่องราวของการ ดูแลทุเรียนเล็กนะครับที่เพิ่งปลูกนะครับคลิปนี้ นะครับกับทุเรียนชุดนี้ที่ท่านเห็นนะครับเป็นทุเรียนที่ผม สั่งต้นถอนมานะครับแล้วก็ได้ อนุบาลมานะครับอนุบาลมา3 เดือนครึ่งนะครับแล้วก็ปลูกไปเมื่อ2 สัปดาห์นะครับ ตอนที่ปลูกได้1 สัปดาห์ผมก็ได้มาอัปเดตแล้วนะครับว่า เป็นอย่างไรแล้วก็มาแนะนำ เรื่องราวของการปลูกนะครับซึ่งทุเรียนแปลงนี้ ที่ผมได้นำทุเรียน เล็ก อายุ3 เดือนครึ่งมาปลูกแล้วก็ไม่ได้ทำบังแดดอะไรเลย ก็เนื่องจากว่ามันมาอยู่ในแปลงที่ แปลงทุเรียนดั้งเดิมนะครับที่ มีการปลูกไว้30 กว่าปีนะครับปลูกไว้30 กว่าปีแล้ว แล้วก็เป็นทุเรียนที่ ดูแลรักษา ไม่ดีนะครับเนื่องจากว่า ด้วยปัญหา30 ปีก่อนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของราคาทุเรียนที่มันไม่ดี นะครับแล้วก็ มีลองกอง ราคาดีขึ้นมาแล้วก็ปลูกลองกองไว้ข้างล่างต้นทุเรียนแล้วก็ทุเรียนก็ไม่ค่อยได้ดูแล หลังจากนั้น ยางพาราก็ราคาดีก็มีการปลูกยางพาราแซมลองกองแซมทุเรียนไป นะครับพอมายุคนี้สมัยนี้ ก็ทุเรียนราคาดีผมก็ได้มาปรับปรุงสวนนะครับ แล้วก็ได้โค่นลองกองบริเวณนี้ลงหมดแล้วก็ยางพาราลงหมดนะครับ แล้วก็เหลือแต่ทุเรียน หมอนทองนะครับที่มีอายุ30 กว่าปี เดี๋ยวท่านจะได้ชมภาพรวมทั้งหมดนะครับ ในแปลงนี้ผมได้ นำมาปลูกนะครับ เสริมประมาณ18 ต้นนะครับ ตอนนี้ปลูกไปได้2 สัปดาห์นะครับวันนี้ ได้2 สัปดาห์ได้14 วัน นะครับ แล้วก็ FC อยากจะชมการให้ปุ๋ยนะครับง่ายๆ ตามรูปแบบของสวนคนเกษตรจชตนะครับตามรูปแบบเน้นนะครับ เพราะนั้นเรื่องราวของการให้ปุ๋ยนะครับ การแนะนำของแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับ ก็บอกก่อนนะครับสวนคนเกษตรจชตมี สูตร ทุเรียนเล็กนะครับเป็นปุ๋ย สู่ทุเรียนเล็ก ที่ดูแล แล้วก็ผมได้ ลองผิดลองถูกมาหลายปีนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ได้ ขอแบ่งไปใช้ผมก็ได้ส่งไปให้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระแสมาดีเหลือเกินก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะดูกันอีกครั้งบอกว่าคลิปก่อนนั้นชมหลายครั้งแล้ว อยากจะดูต้นเล็กกว่า นะครับต้นเล็กกว่าวันนั้นผมทำต้น อายุ7 เดือน นะครับปลูกไปได้7 เดือน อันนี้ปลูกไปได้แค่14 วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนที่ต้นเล็ก เล็กมากๆนะครับเป็นมูซังคิงนะครับเล็กมากๆก็ได้แค่3 เดือนครึ่งผมก็ได้นำเอามาปลูกเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ยากครับ นะครับปุ๋ยสั่งตัดครับท่านผู้ชมครับนะ ก็เป็นปุ๋ยที่ผม ใช้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ผสมมาเป็นปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะให้ประมาณ1 ช้อนกาแฟนะครับวันนี้ไม่ได้พาช้อนกาแฟมา ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ1 ช้อนกาแฟนะครับนิดเดียวเอง นะครับเดี๋ยวผมจะให้1 ช้อนกาแฟ แล้วก็2นะครับ ให้ควบคู่กันไปเลยครับก็คือปุ๋ยอินทรีย์หลายคน ถามมาบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับคืออะไรแบบไหนนะครับปุ๋ยอินทรีย์คือวัสดุปรับปรุงดินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเวลาไปซื้อท่านจะต้อง ดูให้ดีนะครับว่าข้างถุงเขาจะเขียนว่าปุ๋ย อินทรีย์เคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี้จะ มีความเข้มข้นน้อยนะครับเรื่องราวของ ที่จะมาทำร้าย ระบบรากนะครับโอกาส เป็นไปไม่ได้เลยนะครับมีแต่ดีเพราะว่ามันเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับมีทั้งมูลสัตว์ มีทั้งโดโลไมต์ ที่นำมาปรับปรุงดินนะครับ มีทั้งมูลสัตว์ต่างๆมีจุลินทรีย์มี EM นะครับ มีซากพืชซากสัตว์ที่ ผ่านกระบวนการผลิต ด้วยระบบ โรงงานนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ท่านที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับพยายามอย่าเอาพวก ปุ๋ย มูลสดๆไม่ว่าจะเป็น ขี้ไก่ขี้วัวนะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ให้เขาโตไปประมาณสัก 2-3 ปีนะครับถึงจะใช้นะครับ ตอนนี้ ที่แทนปุ๋ยมูลสัตว์ ที่ท่านมีบางท่านบอกผมเลี้ยงวัวอยู่อยากจะได้ ขี้วัวในสวนเพื่อลดต้นทุนนะครับท่านเอาไปใช้กับพืชอื่นกันแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะแนะนำให้ท่านใช้กับทุเรียนนะครับไม่อยากให้ท่าน มาพลาดกับทุเรียนนะครับเพราะนั้นใช้อินทรีย์ไปเลยครับไม่เท่าไหร่ครับกระสอบนึงก็ไม่เกิน400 บาท นะครับความเข้มข้นก็ไม่อันตรายกับรากทุเรียน นะครับจะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นี่นะครับ ก็ใช้1 แก้วนะครับใช้1 แก้ว ทีนี้ ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมมีเวลาว่างนะครับ20 วันหรือว่า25 วันนะครับ มาให้แบบนี้แหละครับนะครับ มาให้ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ ประมาณ1ช้อนกาแฟแล้วก็ ให้ปุ๋ยอินทรีย์1แก้วนะครับ20 วันหรือ25 วันครั้ง แต่ด้วยผมนี่ภารกิจเยอะนะครับแล้วก็ กลัวพลาดนะครับกลัวพลาด แล้วก็ผมจะให้ ประมาณ1เดือนครั้งผมจะยึดปฏิทินนะครับก็คือสิ้นเดือน แต่ถ้าหากว่า เดือนไหนผมว่างนะครับ ผมก็จะมากลางเดือนนะครับคือ15 วัน เพราะนั้นใครอยากจะใช้แบบผมก็ได้นะครับคือให้ง่ายสิ้นเดือน มา ก็คือให้ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ1ช้อนกาแฟ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์1แก้วกาแฟแล้วก็ถ้าหากว่า ท่านว่างเดือนไหนท่านว่างกลางเดือนมาอีกรอบหนึ่งก็ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าปุ๋ยทุเรียนเล็กนี่นะครับที่ด้านมือซ้ายผมนี่นะครับ ประมาณไม่เกิน15 วันนะครับ ก็จะละลายพืชนำไปใช้หมดนะครับส่วนปุ๋ยอินทรีย์นี้ก็เป็น ธาตุอาหารที่ค่อยๆปล่อยให้กับพืชนะครับแล้วก็จะมีพวกโดโลไม้ นะครับปรับปรุง พื้นที่รอบๆต้นทุเรียนของท่านนะครับ ให้บริเวณดินนี่มีสภาพ ที่ดีนะครับเหมาะต่อการเจริญเติบโตเอาละครับ ก่อนที่จะมาถ่ายใกล้ๆนะครับ ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมชมเลยนะครับเนื่องจากผมพาขากล้องมาวันนี้ไม่ต้องเลื่อนหลายครั้งนะครับ นี่บริบทท่านก็เห็นแล้วนะครับนี่ก็คือปลูกก็เราต้องมี พวกหญ้าแห้งนะครับแล้วก็เว้นตรงกลางนี้ไว้หน่อยให้เขาได้หายใจนะครับ เริ่มเลยนะครับ ผมจะปักสี่มุมนะครับปักสี่มุมนี่ทรงพุ่มนะครับ นี่ทรงพุ่มนะครับปักก็เลยนะครับนี่ หนึ่งนี่นะครับ ปักเลย แล้วก็ มาทางนี้อีก นี่ สองนะครับปักลงประมาณ 4-5 เซนก็พอนะครับหรือว่าสองข้อมือเวลาเราหุงข้าวประมาณนั้นครับ แล้วก็มาทางนี้ สาม นี่ นะครับเราปักสักสี่หลุมนะครับ นี่ทางนี้นะครับให้อยู่ปลายใบนะครับสี่หลุม นี่นะครับ แค่นี้เองมันลงใบนะครับลงใบประมาณแค่นี้ ให้ท่านดูนะครับนี่ประมาณแค่นี้เองนะครับก็คือประมาณ2ข้อเรานี่นะครับนี่ สองข้อนิ้วมือเรานี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ สองข้อนี้นะครับเหมือนเวลาเราหุงข้าว วัดน้ำกับข้าวนะครับประมาณนี้บางท่านก็หุงข้อเดียวเวลาหุงข้าวบางท่านก็หุง2ข้อนะครับเอาเป็นว่า2ข้อนะครับจากปลายนี้ให้ลงมันลึกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ทำการหยอดปุ๋ยนะครับ ทำการหยอดปุ๋ยเลยนะครับ ปุ๋ยที่ให้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยทุเรียนเล็กจาก สวนคนเกษตรจชตนะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับ นี่นะครับนี่ประมาณ1ช้อนกาแฟนะครับเดี๋ยว ให้ท่านดูง่ายๆให้เบนๆให้เห็นชัดนะครับ อย่าให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ท่านมา หยอดเลยนะครับถ้าท่านมีช้อนกาแฟก็ใช้ ช้อนกาแฟตักเลยนะครับอันนี้ผมลืมพามานะครับ แล้วก็เราก็หยอดใส่เลยนะครับนี่1ช้อนกาแฟนะครับ กับหลุมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับพอหยอดเสร็จ ก็ปิดนะครับแค่นี้เองปิดนิดเดียวเอง นะครับ ปิดแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม ปิดแค่นี้เสร็จนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับปุ๋ยทุเรียนเล็ก และหลังจากนั้นเราให้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ หว่านเลยครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยไม่ต้องให้เลยปลายใบนะหว่านไปได้เลยครับ นี่นะครับ1แก้วหว่านไปได้เลย1แก้วนะครับเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับ นะครับ มันก็จะพอดีนะครับ1แก้วเนี่ย โอเคนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับ เสร็จนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ในรูปแบบของสวนของเกษตรจชตท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะได้ ปุ๋ยสูตรทุเรียนเล็กนะครับก็สั่งมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ท่านก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับในพื้นที่ของท่าน แล้วก็ ปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบนี้ถ้าท่านเห็นว่าใบมันสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ดี มีความหนาใบก็ได้สัดส่วน ท่านไม่ฉีดพ่นก็ได้นะครับหรือท่านอยากให้มันสวยขึ้นกว่าเดิม ก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านมาชมใกล้ๆนะครับจับ เอากล้องมาใกล้ๆให้ท่านดูว่าพอเราใส่เสร็จนะครับต้นประมาณไหน นะครับมันอยู่แบบไหนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับเรามาชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับทุเรียนก็ วันนั้นผมนำมาปลูก3 เดือนครึ่งอายุวันนี้ก็4 เดือนเต็มพอดีนะครับท่านมาดูครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหว่านลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่าท่านจะต้องนะครับ เว้นนะครับเท่ากับความกว้าง ของถุงเดิมของเขานะครับเพื่อให้เขาหายใจนะครับถ้าหากมีรากโผล่มาแบบนี้ท่านไม่ต้องสนใจ นะครับปล่อยเขาไปได้เลยนะครับ นี่นะครับปล่อยไว้ได้เลย ปุ๋ยอินทรีย์จะไม่ทำอันตรายนะครับ ถ้าสามารถโรยรอบได้เลยนะครับใต้ทรงพุ่ม รอบๆนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับท่านคงเห็นนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับเมื่อกี้ปุ๋ย ทุเรียนเล็กนะครับเป็นปุ๋ยเคมีที่ผมให้ก็1 2 3 4มุมนู้นนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับวิธีง่ายๆแล้วก็ทำได้เร็ว ถ้าท่านมา2คนนี้แป๊บเดียวนะครับคนหนึ่งก็ปักคนหนึ่งก็หยอดปุ๋ยแล้วก็ใช้มือปิดหรือว่าเท้าปิดก็ได้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการดูแลทุเรียนเล็ก นะครับ ท่านที่สนใจ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มาทางไลน์นะครับท่านพยายามมาทางไลน์อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ FC มากมายหลายท่านผมก็ให้คำปรึกษาอยู่นะครับก็ไม่ทันใจบางท่านก็อย่าเพิ่งโกรธกันก่อนนะครับอาจจะช้าบ้างนะครับ นี่นะครับผมปลูกไปวันก่อนนะครับก็18 ต้นแล้วนะครับอยากให้ท่านดู แถวนี้เห็นชัดๆนะครับนี่คือปลูกเข้าระหว่างกลางนะครับ เพราะตรงนี้มันโล่งนะครับ นี่ไปงี้หนึ่ง อันนี้สองนะครับ นู่นสามนะครับไปนู่น ตรงนู้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ นำมาฝาก FC นะครับท่านที่มีสวนดั้งเดิมอยู่ นี่นะครับท่านที่มีสวนดั้งเดิมอยู่ก็ ท่านอย่าไปโค่นทิ้งหมดนะครับ ถึงแม้มันจะดูแลรักษายากนะครับมันสูง นะครับแต่ก็พอหาแรงงานได้ท่านก็ไว้นะครับ เพราะว่ากว่าจะปลูกได้ประมาณนี้นะครับ ยากครับตอนนี้ผลผลิตก็ให้ทุกต้น นะครับแล้วก็ FC ที่อยากจะทาน ทุเรียน ออนไลน์นะครับจากสวนคนเกษตร ก็ รอนะครับ ตอนนี้ผลผลิตหรือว่าลูกทุเรียนก็ได้ อายุ1 เดือนแล้วนะครับ1 เดือนแล้ว นี่นะครับ นี่คือที่ผมปลูกวันก่อนนะครับ นี่ท่านดูนะครับ นี่ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก FC วันนี้เรื่องราวของการ ใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ นี่ระหว่างนี้เมื่อก่อนมันเป็น ยางพาราเป็น ลองกองนะครับ นี่นะครับปลูกได้14 วันแล้วนะครับสวยทั้งนั้นเลย ครับผมก็มาใส่ปุ๋ยเพราะว่าวันนี้มันตรงกับสิ้นเดือนพอดี ไม่อยากจะให้มันหลงนะครับ ก็เลยจะยึดเอาสิ้นเดือนแล้วก็ส่วน กลางเดือนนะครับว่างวันไหนก็จะมาวันนั้นนะครับนี่ ว่างวันไหนก็จะมาวันนั้น นะครับก็สวยทุกต้นนะครับ สองต้นนะครับ แล้วก็มีนู่นอีกนะครับ มีนู่นอีกนะครับแล้วก็มีนู่น แล้วก็นู่นนะครับโอเคครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ นี่ก็ให้ชม ทุเรียนออนไลน์หมอนทองนะครับตอนนี้ผลผลิต หรือว่าลูกนะครับก็ได้อายุได้1 เดือนนะครับ1 เดือนดอกหางแย้วันนั้นก็วันที่1 เมษายนวันนี้ก็3วันนี้วันที่1 พฤษภานะครับ ก็1 เดือนพอดี จะให้ท่านเห็นลูกก็เห็นยากนะครับต้นมันสูง นะครับเพราะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับเรื่องราวของยาผมก็ไม่ได้ฉีดอะไร นะครับเพราะว่ามันยากนะครับดูแลยากตอนนี้ก็กำลังหาคนโยงอยู่นะครับ นี่เห็นลูกไหมเอ่ย มันสูงนะครับมันก็ ไม่ค่อยเห็น นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ติดตาม รับชมนะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ เรื่องราวของการให้ปุ๋ย ทุเรียนเล็กนะครับ เป็นสูตรของทางสวนคนเกษตรนะครับท่านที่สนอกสนใจ ก็ทักทายมาได้ นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่หนามดำนะครับไม่ใช่มูซังคิงต้นนี้หนามดำ ต้นนี้ต้นก็เป็นหนามดำเช่นกันนะครับ นี่ ก็ต่อยอดได้สวยนะครับเริ่มมียอดแล้วนี่นะครับ เริ่มมียอด